สวัสดีจ้าเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละ day นี่ที่ว่าเฝ้าบุพการีอยู่บ้านนี่บ่แม่นสิเมียบ่มีเวียกเฮ็ดเด้อ วันนี้นะคะ เรามาดูนะว่าผมคุณท่านนี่นะเริ่มจะยาวละ เพราะว่าก็นอนมานานเนาะน่าจะเป็นเดือน2เดือนละนะคะ ก็ดูว่าโอ้โหผมยาวจังเลยทำยังไงดีนะก็คิดอยู่นะคะ เราก็ไม่มีทักษะในการตัดผม แต่มันไม่ใช่เรื่องยากหรอกค่ะเพื่อนๆ ถ้าเรามีเป้าหมายในการทำเห็นไหมเราบอกว่าเราจะทำผมให้สั้น เราก็แค่ตัดออกนะคะ ตรงไหนที่มันยาวเราก็ตัดออก ตรงนี้ใช้กรรไกรตัดนะ แต่ว่าเวลาที่เราทำคลิปเกี่ยวกับพี่ตอตอของเรานี่นะคะ กฎชุมชนเขาบอกอยู่แล้วไม่ให้เห็นอาวุธไม่ให้เห็นของมีคมเนาะไม่ว่าจะเป็นมีดพร้ากรรไกรอะไรเงี้ยก็ให้เห็นไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะตัดคลิปในส่วนเวลาที่เราตัดผมออกใช่ไหมคะ ก็ให้เหลือแต่ปลอยผมที่เราตัดค่อยๆตัดไปเรื่อยๆนะ เพื่อนๆอย่าใจร้อนนะ ค่อยๆตัดเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าความยาวถ้าเราตัดออกมากเกินไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะสั้นแล้วมันจะไม่สวยใช่ไหมพ่นน่ะ ยังคำนึงถึงความสวยอยู่ได้ว่ารู้ว่าสิสวยหรือเปล่า แต่เราก็คิดว่าเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนไงคือทำให้ผมท่านเนี่ยสั้นลงแล้วก็ให้ไม่ให้มันแบบเกะกะนะคะ เวลาที่มันกระเซาะกระเซิงมันก็ดูไม่ดีแล้วเวลาเราทำความสะอาด มันก็จะทำความสะอาดยากเนาะก็ค่อยๆตัดทีละน้อยทีละน้อยนี่แหละค่ะ เหมือนกันแหละเพื่อนๆอยากจะบอกอะไรให้ฟังนะ เราอยู่ที่บ้านทุกวันเนี่ยก็ไม่ได้อยู่เฉยๆเนาะเราก็เรียนรู้นะคะ แล้วก็ฝึกฝนแล้วก็ลงมือทำเวลาที่เรารู้แล้วว่าเฮ้ยทำยังไงนะมันถึงจะหาสตังค์ได้ใช่ไหมเราก็เรียนสิคะเราก็ฝึกสิคะแล้วเราก็ออกไปลงมือทำนะ ไม่ต้องออกไปไหนเราออกไปในโลกออนไลน์ของเราเนี่ยออกไปในตอตอนะเสนอหน้า ออกมาในตอตอเสนอหน้าหาเพื่อนๆเรา ตอนนี้ติ๊กยังไม่ได้ไลฟ์นะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกนี่แหละว่าก็ต้องดูแลบุพการีนะคะ ก็เวลาจะไลฟ์บางทีท่านจะมีเสียงอื้อๆแต่ว่าบางทีก็อาจจะไลฟ์อยู่เหมือนกันนะต้องหาดูเวลาวันไหนที่ท่านแบบนอนก็อาจจะไลฟ์สักนานอยู่เนาะประมาณมันต้องไลฟ์ชั่วโมงครึ่งด้วยนะ เพื่อนๆ เวลาเราจะขึ้นไลฟ์ที่ตอตอเนี่ย เราจะต้องใช้เวลาอย่างน้อย1ชั่วโมงครึ่ง เพราะอะไรคะ วันนี้มันอาจจะไม่เปิดค่าการมองเห็นให้กับคุณใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าคุณไลฟ์สม่ำเสมอนะ วันละชั่วโมงครึ่งเป็นอย่างน้อยหรือ 90 นาทีนั่นแหละที่เขาเตือนเรานะนั่นแหละ คือแบบนั้นอ่ะจะทำให้ช่องเขาเปิดค่าการมองเห็นให้เราเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ยิ่งถ้าเราซ้ำทำซ้ำทำบ่อยๆ เขาก็จะจำ AI ก็จะจำนะ แล้วเพื่อนๆอย่าคิดนะว่าเวลาที่เราไม่ได้สนใจกฎชุมชนแล้วเราทำผิดกฎชุมชนเนี่ย AI เขาจำนะคะ AI เขาจะรู้ เขาจะมีแบบเขาเรียกว่าอะไร เป็นคอมพิวเตอร์นะเนาะเขาก็เขียนโปรแกรมไว้แล้วอะเพราะฉะนั้นเราจะหลีกหนีไม่ได้เลยนะ เวลาเราทำอะไรก็ตาม เราต้องคำนึงถึงกฎชุมชนให้มากนะคะ อย่างเนี้ยตอนเนี้ยไม่สะดวกที่จะไลฟ์ใช่ไหมคะ ปกติเราจะใช้ use 1ไลฟ์นะ ยูส1มาดามติ๊กน่ะ search หาได้เลยนะคะยูส1มาดามติ๊กนะ ที่เป็นอีกรูปหนึ่งใส่แว่นใส่แว่นส่วนยูสนี้นะคะเป็นยูส2จะเอาไว้ใช้สำหรับให้ความรู้กับเพื่อนๆนะคะ อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับความรู้นะคะ เราก็จะมาใส่ไว้หน้าที่นี้ไม่ว่าจะเป็นการทำคลิปหรือว่าเกร็ดความรู้ที่เกี่ยวกับพี่ตอตอหรือว่าการใช้ชีวิตของเรา อย่างวันนี้ที่จะแบ่งปันก็คือเรื่องเกี่ยวกับว่าเฮ้ยว่าทำยังไงนะเราออกมาในตอตอแล้วนะคะ แล้วเราอยากจะมีรายได้ เราอยากจะมีสตังค์ใช่ไหมคือการทำออนไลน์นี่นะเพื่อนๆใจเย็นๆนิดนึง ไม่ใช่ว่าเราพูดเดี๋ยวนี้ปุ๊บแล้วเพื่อนเรานะที่ฟังอยู่จะเห็นดีเห็นงามกับเรา เราต้องพูดย้ำๆพูดซ้ำๆพูดบ่อยๆ พูดให้เขาเข้าใจ ถ้าเขาไม่เข้าใจนะเขาไม่คล้อยตามเราหรือเขาไม่มาตามเราเขาไม่ได้สนใจวิธีการที่เราพูด เราต้องเปลี่ยนวิธีพูดค่ะเพื่อนๆเราต้องเปลี่ยนวิธีการที่จะประชาสัมพันธ์หรือว่าอธิบายให้กับเขาฟัง อย่าใช้วิธีแบบเดิมๆข้อหนึ่งแล้วนะอย่าใช้วิธีแบบเดิมๆถ้าคุณรู้สึกว่ามันไม่เห็นผล ข้อที่สองนะ แล้วถ้าหากว่าเขาพูดกันแล้วคนอื่นเขาพูดกันแล้วเราไม่มีความแตกต่างเลย โอ้เราไปมุมไหนช่องไหนก็มีแต่เปิดเพลงร้องเพลง คนเปิดเพลงร้องเพลงนะเยอะแยะไปหมดนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะ เราก็ไม่ใช่นักร้องเสียงทอง ไม่ได้ร้องเพลงเก่ง ไม่ได้เปิดเพลงเยี่ยม ไม่ได้เป็นดีเจชั้นยอด เราก็จะไปทำเหมือนเขาได้ยังไงใช่ไหมคะทำเหมือนเขาเราก็ยังเป็นแบบเป็น number หลังๆอ่ะแล้วความสนใจมันก็จะน้อยลง เขาก็ต้องไปสนใจคนที่เขาที่เก่งกว่าเราเห็นไหมเพราะฉะนั้นเราต้องหาจุดยืนของเราในสิ่งที่เป็นตัวเราเองนะคะ อะไรก็ตามที่เป็นตัวเราเองนะเพื่อนๆ ฝากไว้นะ นี่เห็นไหมตัดผมเสร็จแล้วหมอบอกว่าให้ใช้แป้งเด็กทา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 แบบนี้นะ แล้วจะทำให้ลดการอับชื้นได้นะคะ ไม่ต้องสระผมก็ได้ในกรณีผู้ป่วยนะคะ ฝากไว้นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะจ๊ะ